มาพี่น้อง พาพี่พาน้องมาก้อยเนื้อมื้อนี้ หรือว่าลาบซี้นนะ ตับพอประมาณ 30 กีบกับเนื้อ หรือว่าซี้นเนาะ ใส่พอประมาณ เทลงไปเลย วิธีปรุงเฮาก็บ่ต้องอิหยังหลายนะ น้ำขี้เพี้ยที่เฮาต้มไว้ เทลงไปเลย หลังจากนั้นที่ขาดบ่ได้ แป้งนัว หรือว่าผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บ เพิ่นว่า <laughs> สูตรอ้ายแจ็คกี้นะ แซ่บนัวไม่กลัวใครเพิ่นว่า ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ก้าวรส เติมด้วยน้ำปลา วับวับ พอประมาณ ดีพี่น้อง หรือว่าดีงัวเนาะ เป็นดีขวด พอ โรยด้วยพริกผง ตามด้วยน้ำปลาร้า ปลาแดกอีกเช่นเคยนิดหนึ่ง เดี๋ยวสิเค็มไปเนาะ หลังจากนั้นก็มาคลุกคลิกให้เข้ากันก่อน ได้กลิ่นหอมขนาดพี่น้อง หอมข้าวคั่ว หลังจากนั้นก็มาใส่ต้นหอมผักชีพี่น้อง ตามด้วยหมากเผ็ดดิบอีก กวนลงไปเลย ออกกับข้าวท่อกันเลย สูตรอ้ายแจ็คกี้แซ่บแน่นอนพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาไปถ่าโลด ขอซีมมึงจักคำก่อนเด้อ พอดี แซ่บ